กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี จี Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You กับ PROMOTION ใหม่รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำไปกับ PROMOTION ของเรา XM นะครับ PROMOTION โบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ใกล้จะหมดแล้วภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ยังไงนักลงทุนท่านใดที่สนใจก็รีบกันหน่อยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปาในช่วงเช้าวันนี้ โดยภาพรวมแล้วดัชนีสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงก็ยังคงมีพละกำลังอยู่นะครับ อย่างสกุลเงินของเราเองออสเตรเลีย สกุลเงินปอนด์ยูโรแคนาดา ก็ยังคงขยับปรับตัวแข็งค่าสู่หน้าของตารางในขณะที่สกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง เจ พี วาย แล้วก็ ซี เอช เอฟ เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าสู่บริเวณที่ท้ายของตารางครับ สะท้อนให้เราเห็นเลยนะครับนักลงทุนว่าโดยภาพรวมตลาดช่วงเช้าเนี่ยยังเป็นทางฝั่งของ Risk On ครับ คือวันหยุดที่ผ่านมานะฮะรวมไปถึงวันศุกร์ด้วยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีข่าวลบอะไรมากมาย แต่ถ้าถามว่าไม่มีเลยใช่ไหมครับนี่ก็คงจะไม่ใช่เหมือนกัน เพราะว่าทางด้านของสำนักข่าว Forex Live มีการรายงานมาครับว่ายอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศ ก็ยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยอย่างล่าสุดครับ ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็มีการรายงานข่าวมาเหมือนกันว่า ยู เอส Airlines นะครับก็คือสายการบินต่างๆเนี่ยเกือบๆจะ เก้าร้อย ไฟลท์เลยทีเดียวนะครับในวันเสาร์ที่ไม่สามารถที่จะขึ้นบินได้นะครับต้องทำการยกเลิกไปเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจริงๆก็เลยไปกระทบกับในส่วนของตัวอุตสาหกรรมดังกล่าวด้วยเหมือนกันทางฝั่งของจีนก็มีการรายงานมาครับล่าสุดเลยว่าพบเจอยอดผู้ติดเชื้อประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองร้อยหก รายด้วยกันครับก็คือเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ในวันก่อนหน้าตัวเลขนี้เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับค่อนข้างที่จะน่าวิตกกังวลเลยเหมือนกันเพราะว่าประเทศจีนแล้วเนี่ยพอเวลาเจอยอดผู้ติดเชื้อนิดๆหน่อยๆเขาก็จะทำการล็อกดาวน์แล้วนะครับก็ต้องจับตาดูไปว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะมีมาตรการการรับมือกับประเด็นดังกล่าวอย่างไรแต่ทีนี้ถามต่อว่าเอ๊ะคุณครับเจอโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศแล้วเนี่ยทำไมสกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยงของเราอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์ จี บี พี ไม่เห็นจะมีการปรับตัวอ่อนค่าเลยถ้าอ้างอิงตามที่สำนักข่าวมีการรายงานมานะครับนักลงทุนก็อย่างที่เราได้บอกไปในทุกๆครั้งเลยครับว่าแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนหรือว่าโอมิครอนตัวนี้จะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะฮะแต่ว่ายอดผู้ที่เขาจะป่วยหนักจนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยยังมีค่อนข้างต่ำครับเมื่อเทียบกับการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ก่อนหน้า ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยไม่ได้มีความวิตกกังวลใจกันไปนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาดัชนีในตลาด Wall Street หลายตัวเลยก็ปิดทำ all time highs นะครับ หมายความว่าจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ตัวนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าทางด้านของนักวิเคราะห์มองว่านี่อาจจะเป็นปรากฏการณ์ Santa Claus Rally นะครับ เหมือนที่เคยเป็นในหลาย ๆ ปีก่อนหน้านี้ก็เป็นได้เหมือนกัน ก็ต้องมาดูนะครับว่าในสัปดาห์นี้จะมีการเทขายทำกำไรหรือเปล่า ขอให้นักลงทุนระมัดระวังครับด้วยสภาพคล่องที่อาจจะค่อนข้างต่ำนะฮะ กราฟอาจจะมีความผันผวนแล้วก็เคลื่อนไหวไปในทิศทางที่นักลงทุนเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้นะครับ เราไปดูดัชนีครับทุกท่าน ดี เอ็กซ์ วาย ครับ Dollar Index นะฮะ แท่งเทียนช่วงเวลาประมาณ หก โมงเนี่ยเขามีการกระโดดกลับขึ้นไปนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งสี่แปด แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการย่อตัวลงมาทดสอบที่แนวรับประมาณ เก้าสิบหกจุดศูนย์แปดเก้า ครับ ก็ยังถือว่าไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรมากมาย ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปี ตัวนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนตัวราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ครับ มีการเปิดแก็ปดีดลงมาเล็กน้อยจากราคาปิดนะครับ เอ่อ ก็คือราคาปิดของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ แล้วก็มีการเปิดแท่งนี้ลงมาเนี่ย ลงไปทำ low แถวๆประมาณ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ก็ยังถือว่าเป็นระดับที่ยังสูงอยู่นะสำหรับราคาน้ำมันดิบครับ ยังไม่ได้สะท้อนความกลัวอะไรออกมามากมาย ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สครับ ปัจจุบันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางแดนบวกครับ ยิ่งเป็นการตอกย้ำกับเราเลยว่าตลาดยังไม่มีข่าวลบแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นักลงทุนอาจจะลองมองหานะฮะ time frame เล็กๆ แล้วก็เทรดตามสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงไปก่อนแล้วกันครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมด สวัสดีครับ